มาดูเรื่องต่อไปค่ะ เอาเป็นเรื่องของ อ่า การพัฒนาร้านค้าส่งร้านค้าปลีกท้องถิ่นนะคะ สู่ร้านค้าต้นแบบ ด้วยเทคโนโลยี ห้าจุดศูนย์ เสริมจุดแข็งสร้างยอดขายแบบก้าวกระโดดนะคะ นายทศพล ทังสุบุตร อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่ากรมธุรกรมพัฒนาธุรกิจการค้าจัดกิจกรรมพัฒนาร้านค้าปลีกท้องถิ่นสู่การเป็นร้านค้าต้นแบบนะคะ ซึ่งผู้ประกอบการร้านค้าส่งค้าปลีกที่มีใจรักการพัฒนาค่ะ สามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ และก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งการเสริมสร้างองค์ความรู้จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญค่ะ การศึกษาดูงานณร้านค้าต้นแบบ และเข้าร่วมเครือข่ายผู้ประกอบการร้านค้าส่งค้าปลีกท้องถิ่นทั่วประเทศค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังจะได้รับ การให้คำปรึกษาแนะนำเชิงลึกเพื่อพัฒนาปรับปรุงกระบวนการบริหารจัดการในด้านต่างๆนะคะ โดยกิจกรรมในปีนี้ก็คือ จะมุ่งเน้นการผสานอัตลักษณ์ท้องถิ่นของร้านค้าในแต่ละพื้นที่ กับการประยุกต์ใช้ ร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ เพื่อสร้างจุดแข็ง เพิ่มยอดขายให้เติบโตอย่างก้าวกระโดด พร้อมเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการนะคะ สอดรับกับการตลาดในยุค ห้าจุดศูนย์ ที่นำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลขั้นสูง ที่มีความสามารถในการเลียนแบบมนุษย์มาปรับใช้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเพิ่มศักยภาพการตลาดที่จะทำให้เข้าใจลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น และก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ตรงจุดนะคะ กิจกรรมในเรื่องของการพัฒนาร้านค้าส่งค้าปลีกท้องถิ่นสู่การเป็นร้านค้าต้นแบบ ก็จะเริ่มเปิดรับสมัครร้านค้าที่สนใจเข้าร่วมโครงการแล้วตั้งแต่บัดนี้ ไปจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยทีเดียวนะคะ โดยติดตามข่าวสารได้ทางช่องทางเว็บไซต์ค่ะ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช นะคะ local modern trade ดี บี ดี ดอท บี ไอ แซด นะคะ อันนี้ก็เป็นช่องทางที่สามารถติดตามข่าวสารได้นะคะ น่าจะเป็นเว็บไซต์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ สำหรับกิจกรรมในการยกระดับมาตรฐานและก็สร้างเครือข่ายร้านค้าปลีกค้าส่งท้องถิ่น ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สิบ ปีแล้วนะคะ เพื่อพัฒนา และยกระดับให้ผู้ประกอบการค้าปลีกค้าส่งท้องถิ่นระดับจังหวัดและอำเภอในสี่ภูมิภาค ได้มีมาตรฐานการบริหารจัดการที่เป็นเลิศค่ะ จนสามารถพัฒนาไปสู่การเป็นร้านค้าต้นแบบที่จะกระจายอยู่ในทุกพื้นที่ทั่วไทย ช่วยสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนไทยในท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืนนะคะ ปัจจุบันก็มีอยู่จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ร้านค้าแล้ว แล้วก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นในทุกปีค่ะ